7 8 9 10 ผ่อนคลาย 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 หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กำหนดจิตตรงกลางระหว่างคิ้ว นับตัวเลขตามแม่ช้าๆนะ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ4หายใจเข้านับ5หายใจออกนับ6หายใจเข้านับ7หายใจออกนับ8หายใจเข้านับ9หายใจออกนับ10ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย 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 นับเองในใจ 1 ถึง 10 ตามจังหวะที่แม่บอก หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ2นับไปเรื่อยๆ การกำหนดจิต การปรับจิตเรา การอยู่กับตัวเอง การไม่คิด ไม่วิตกกังวล ไม่มีจิตฟุ้งซ่าน ดับความฟุ้ง ดับความคิด ปล่อยจิตให้ว่าง พิจารณาเพ่งที่ตัวเลขที่เรานับ และเมื่อเรานับไปแล้วจนความสมดุลปรากฏ เราก็มาเพ่งพิจารณาลมหายใจเราเข้าออก พิจารณาอยู่กับตัวเอง ได้ยินเสียง เราก็ได้รู้ แค่รู้ว่านั่นเสียงรถ พิจารณา มอง กำหนด ดูในตัวตนของตนเองให้มากที่สุด อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน ณ ปัจจุบันเวลานี้ เรามาสร้างกรรมดี เรามานั่งสมาธิ บวชใจ แล้วก็ให้อภัย วันนี้เราจะปลดเปลื้องทุกข์ เราจะมาอโหสิกรรม และเราจะมาให้อภัย กับทุกดวงจิตวิญญาณ ทุกคน ทุกผู้ทุกนาม ที่ทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจ ทำให้เราเจ็บใจ ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ทำให้เรารู้สึกขุ่นข้องหมองใจใดๆก็ตาม ในวันนี้เราจะให้อภัยกับทุกคน พร้อมที่จะยกโทษ เพื่อถวายบุญนี้เป็นอภัยทาน ให้กับพระพุทธองค์ ให้กับ บารมีพระมารดาย่าใหญ่ และเทพเทวาองค์ในของเรา ทุกๆพยานที่ปกปักรักษาเรา อำนาจแห่งบุญนี้จะหนุนนำและเปิดทางให้เรามีความสุข มีความเจริญ มีความร่ำรวย มีความสำเร็จ ด้วยภาวะ เรียกว่ากรรมดี ที่เราสร้างด้วยจิต ด้วยกาย ด้วยใจ ที่เป็นหนึ่งเดียว ขอให้ลูกทุกคนตั้งมั่น ตั้งจิต ในกรรมดี ที่เราจะ แผ่อุทิศในวันนี้นะ ตั้งใจกำหนดจิตให้นิ่ง ไม่ให้วิ่งไปที่ใด เมื่อยรู้ คันรู้ เจ็บรู้ นั่งไป เจ็บขา ปวดขา เมื่อยขา การภาวนา การพิจารณา รักษาศีลในวันนี้ ณ เวลานี้ ขอตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า อาราธนาศีลห้าในจิต ในใจตนเอง ศีลห้าข้อมีอะไร ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองข้าพเจ้าขอละเว้น จากการลักทรัพย์ การขโมย อยากได้อยากมี ใช่ไหม ข้อสาม ข้าพเจ้า ของดเว้น การ ผิดกาเม จะไม่ทำผิดกาเม ข้อสี่ข้าพเจ้าจะไม่พูดจาโกหก ไม่พูดจาเพ้อเจ้อ ข้อห้า ข้าพเจ้างดเว้นจากการดื่มสุรา หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ณ เวลานี้ กายนี้ จิตนี้ ขอบำเพ็ญเพียร ภาวนารักษาศีล ถวาย พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวเทวาเทวีบูชา ในการ ถวาย กรรมดีในวาระนี้ ให้กับพระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีทุกภาคทุกปาง ให้กับองค์ พระสดาศิวะ องค์พ่อศิวะ องค์พระพิฆเนศ องค์พระนารายณ์พระพรหม พระแม่ลักษมี พระแม่สรัสวดี ปู่ ฤาษี108นะ พระแม่ธรณี